แสงสีแดง แสงรักษาแห่งอนาคต แสงสีแดง แสงคลื่น 600 ถึง 1,000 นาโนเมตร เป็นแสงคลื่นยาวสุดที่เรามองเห็นได้ด้วยตา แสงนี้จะมีความถี่ต่ำ และสามารถเดินทางผ่านเข้าไปชั้นเซลล์ที่ลึกกว่าผิวหนังได้ ผลงานวิจัยพบว่าแสงสีแดงส่งผลต่อการกระตุ้นการทำงานของไมโตคอนเดรีย ให้เพิ่มปริมาณ ATP อะดีโนซีนไตรฟอสเฟต ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในกิจกรรมในการทำงานและซ่อมแซมเซลล์ เมื่อปริมาณ ATP มากขึ้นจะส่งผลต่อไนตริกออกไซด์ในเซลล์ สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระและการเผาผลาญได้ เมื่อนำแสงสีแดงมาใช้รักษาโรคจอประสาทตาเสื่อม โรคเบาหวานขึ้นตา โรคตาแห้ง ตากุ้งยิง เมื่อกระตุ้นด้วยแสงสีแดง เซลล์จะทำงานได้ดีขึ้น ลดการอักเสบ ส่วนสภาวะสายตาสั้นเพิ่มขึ้นทุกปี สามารถช่วยควบคุมได้ แต่ยังไม่ทราบกลไกที่แน่ชัด หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ กรุณาแบ่งปันให้เพื่อนของคุณ และอย่าลืมกดติดตาม